พระเป็นหมื่นเป็นแสนรูปสมัยก่อนก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นนิยายปรัมปราแต่พอเห็นโครงงานของหลวงพ่อแค่คิดยังไม่กล้าคิดเลยแต่ว่าท่านทำให้เกิดขึ้นจริงตอนนั้นก็มีโครงการทางก้าวหน้าก็เลยได้เริ่มเข้ามาวัดพระธรรมกายตั้งแต่ประถมศึกษาสี่พอจะเข้ามาสู่รั้วมหาลัยพี่สาวก็เลยได้ชวนมาบวชแล้วก็ได้มาอัญเชิญพระบรมพุทธเจ้าสมัยที่เป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเราก็รู้สึกว่าชีวิตในสังคมเช่นการดื่มเหล้าก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาขนาดเพื่อนจะบวชก็ยังชวนที่จะดื่มเหล้ากันก่อนวันรุ่งขึ้นจะเข้าโบสถ์ด้วยซ้ำไปฝึกงานรู้สึกว่าเอ๊ะจะตอบแทนอะไรพี่ก็ดีเราก็เลยซื้อสุราชั้นดีก็เรียกว่ามอมเหล้าก็อีกก่อนที่จะจบการฝึกงานก็เป็นเรื่องผิดปกติที่เรารู้สึกว่าเป็นปกติความคิดความอ่านของเราเนี่ยมันก็ผิดแปลกไป ชีวิตคนเราก็ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเราก็ไปทำงานแล้วถ้าเกิดวันนี้เราละจากโลกไปเราจะเอาอะไรไปได้บ้างคิดว่าถ้าเราบวชแล้วเราได้สั่งสมบุญในทุกๆวันบุญนี้ก็จะไปถึงกับโยมแม่ด้วยมันก็มีความคิดเหล่านี้ขึ้นมาเป็นระยะระยะเป็นความคิดจางๆโชคดีที่พี่สาวเป็นชมรมพุทธแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ชักชวนที่บ้านเข้าวัดเรียกว่าปูพื้นมาดีก็ลามาบวชได้หนึ่งเดือนกะจะบวชแล้วก็กลับไปทำงานต่อก็ได้ไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัดแล้วก็จากการที่ได้ฟังธรรมของหลวงพ่อได้พระพี่เลี้ยงที่คอยตอกย้ำอยู่เสมอก็ตัดสินใจเลยว่าจะอยู่ยาวเดินหน้าแล้วก็จะไม่ถอยหลังกลับพอตัดสินใจได้อย่างนี้ก็เออมันเป็นความรู้สึกปลื้มปิติที่น้ำตามันก็ไหลออกมา สิ่งที่หลวงพ่อท่านดำริต่างๆแค่คิดยังไม่กล้าคิดเลยแต่ว่าท่านทำให้เกิดขึ้นจริงอย่างเช่นโครงการบวช เจ็ดพัน รูป เจ็ดพัน ตำบลแล้วก็โครงการบวชพระแสนรูปถ้าเราอ่านในธรรมบทที่เห็นพระเป็นพันเป็นหมื่นสมัยก่อนอ่านก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นนิยายปรัมปรา แต่พอเห็นโครงงานของหลวงพ่อก็ทำให้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆโอ้เราก็ปลื้มใจไปกับท่านด้วยว่าเราก็ได้มีส่วนบุญในการที่ได้เป็นพระพี่เลี้ยงที่คอยช่วยให้ท่านได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกระทั่งท่านได้ไปเป็นแสงสว่างกระจายธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจมหาชน การเข้ามาเดินธรรมยาตราอย่างนี้ก็เป็นการบูชาพระเดชคุณปู่โดยตรงเลยตลอดเส้นทางธรรมยาตราก็จะถือธุดงควัตรฉันมื้อเดียวเป็นผู้ที่กินง่ายอยู่ง่ายมักน้อยสันโดษอยู่ในธรรมวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บัญญัติไว้เป็นกิจกรรมที่ธรรมทายาทก็ได้ฝึกทั้งกายและสมาธิเดินไปก็ตึกธรรมะไปด้วยด้วยความหนักด้วยความเหนื่อยใจก็เลยนิ่งแล้วก็พบประสบการณ์ภายในแล้วก็ได้ติวธรรมะในอนุสรณ์สถานทำให้เกิดบรรยากาศเหมือนครั้งที่พระเดชคุณปู่ยังมีชีวิตอยู่ และก็นอกจากนั้นญาติโยมก็จะได้มาต้อนรับพระธรรมยาตราสั่งสมบุญกันตลอดเส้นทางก็จะมีการถวายภัตตาหารในทุกๆเช้า ซึ่งก็จะมีญาติโยมไปกันตั้งแต่เช้ามืดไปจัดเตรียมภัตตาหารอันประณีตจัดด้วยใจ ต้องใช้ทั้งกำลังกายกำลังใจและก็กำลังทรัพย์ไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก เรียกว่าได้นิสัยในการสั่งสมบุญแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ก็อยู่ในสายตาของเหล่าพระธรรมยาตรา ท่านก็จะปลื้มใจกับศรัทธาสาธุชน ทำให้ท่านเนี่ยยิ่งอยากจะบำเพ็ญสมณธรรมยิ่งขึ้นไป หลายท่านก็เลยอยากจะดำรงชีวิตในเพศสมณะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาไปอีก เป็นมหากุศลใหญ่และก็ได้ติดตามมหาปูชนียาจารย์ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยทำที่ท่านก็ได้ที่เรา
การเข้ามาอบรมธรรมทายาทในครั้งนี้เนี่ยขอให้ลูกทุกคนเนี่ยพึงตั้งใจปฏิบัติตน ให้สมกับเป็นสมณะเป็นพุทธบุตรที่ดีไม่ว่าจะบวชสั้นหรือบวชยาวก็ตามวัตถุประสงค์มีเพียงอย่างเดียวคือการทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์นี่เป็นเรื่องหลักบวชแล้วพึงใช้วันเวลาแต่ละวินาทีให้เป็นประโยชน์ต่อการประพฤติธรรมสิ่งไรที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์อย่าคิดนะลูกนะอย่าพูดคุยในเรื่องโลกแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากชีวิตของนักบวชบำเพ็ญสมณธรรมมีปิติและภาคภูมิใจในการเป็นพระไปทุกๆวัน
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาให้ได้มีการบวชเพื่อไปสู่เส้นทางธรรมยาตราเป็นมหากุศลใหญ่ที่ปลื้มปิติใจขอกราบถวายบุญที่ได้อบรมธรรมทายาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาจนถึงปัจจุบันนี้ขอกราบถวายบุญหลวงพ่อครับ